สวัสดีครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านมาทาน ร้านข้าวต้มสุกิจนะครับ อยู่ใกล้กับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงทางเข้าท่าอิฐนะฮะ ร้านนี้อร่อยมากครับ แถมราคา ย่อมเยา นี่ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะ กระเพาะหมูผัดกับ ผัดเกี๊ยมฉ่ายครับ เป็นเมนูที่ผมชอบ นี่ฮะมานั่งยามเย็นนะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็มองออกไปก็เห็น รถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยนะครับ อันนี้น้องบริกรเขาก็ดูแล
พี่กินเข้มหรืออ่อน
อย่างดีนะอ้าวโหนี่
อ่อน
นี่ฮะ ผัดเกี๊ยมฉ่ายกระเพาะหมูครับ ทานกับน้ำข้าวต้ม
บ้านพี่อยู่แถว
รสชาติเยี่ยมเลย การบริการดีฮะ
ชิมดูเข้มเปล่า
โอ้
โอเค
รสชาติเยี่ยมเลย วิสกี้ข้าวต้มนี่ฮะให้ดูกัน ซูมกันไปเลยนะครับ นี่เมนูนี้ก็ขอแนะนำครับเป็น ต้มยำพุงปลาครับ เห็นแดงๆอย่างนี้นะครับไม่เผ็ดนะฮะรสชาติ อร่อย ยังไม่ได้บอกว่าแซ่บฮะรสชาติกลมกล่อมนะฮะ มีเห็ด มีพุงปลา ถ้วยนี้ประมาณหนึ่งร้อยบาทครับ ขอแนะนำเลย หรือจะหัวปลาก็ได้นะครับ มีสถานที่จอดรถ กว้างขวางนะครับ นั่งมองก็เห็นรถไฟฟ้า สีม่วง แล้วนี่ก็เป็นไส้ตันทอดกระเทียมครับ โอ้โหรสชาติเยี่ยมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมานะครับถ้านั่งรถไฟ สายสีม่วงมาลงแถว ไซม้าท่าอิฐนะครับก็แวะมาทานนะข้าวต้มสุกิจครับขอบคุณครับ